ค่อยไปนะ P และ Q เป็นประพจน์ที่มีค่าความจริงเป็นจริง ก็คือไอ P อ่ะ เป็นจริง แล้วก็ไอ Q อ่ะ เป็นเท็จ แสดงว่าพี่ ทำไมเท็จแล้วจริง โอเค แสดงว่าพี่อ่ะ แสดงว่าพี่สรุปไว้นะ ว่า P ได้จริง เขาให้มา แล้วก็ Q ได้เท็จ เขาให้มา ลักษณะนี้ อ่ะ เรียบร้อยนะ สุดท้ายเขาถามว่าประพจน์ในข้อใด อ่ะ ประพจน์ในข้อใดมีค่าความจริง น้องให้ได้ครับว่าเป็นจริง แสดงว่ามันเป็นการเช็คว่าข้อใดจริง เอางี้เอางี้ ใครได้ choice ไหนแล้วพิมพ์บอกพี่หน่อย อ่ะ พี่ไล่จาก choice หนึ่งก่อน ไล่จาก choice หนึ่งก่อน เขาถามว่าข้อใดเป็นจริงนะ ข้อใดเป็นจริงนะ ทีนี้หน้าที่น้องก็คือจำตัวเด่นให้ได้แล้วก็แทนเข้าไป ซึ่งถ้า P เป็นจริง เชื่อมได้ก็ต่อเมื่อ เออ ช้อยสี่ครับ เจ๋งมาก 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 แล้ว P ได้จริง แล้ว Q ได้เท็จ ทีนี้ถ้ามันมีวงเล็บอ่ะ น้องจะต้องทำในวงเล็บก่อน พอ พอทันใช่ไหมอ่า พอทันใช่ไหม ซึ่งถ้า ถ้าใครตอบได้แล้วเนี่ย ไป ไปข้อถัดไปรอพี่ได้เลยนะ อ่า เดี๋ยวพี่ค่อยไล่นะ ค่อยไล่นะ ทีนี้พอในวงเล็บเนี่ย พี่ว่านะ มันเป็นจริง เฮ้ย มันเป็นตัวเด่นนี่ ถูกไหม ตัวเด่นของถ้าแล้วนี่ ใช่ไหม ที่ ที่เรา ที่เราจดจำกันว่าจริงแล้วเท็จอะ มันได้ใครนะ เออ มัน มันคือตัวเด่น ได้เท็จ ทันเนาะ และ และน้องก็ดึง ดึงไอ้ก็ต่อเมื่อกับไอ้จริงอะลงมา ซึ่งเมื่อกี้พี่ให้จำว่าไงนะ คือไอ้ก็ต่อเมื่อสองฝั่งต้องเหมือนกันมึงถึงตอบจริง ถ้าสองฝั่งไม่เหมือนกันอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าจริง เขาเรียก เขาเรียกว่าสองฝั่งไม่เหมือนกันตอบเท็จ แสดงว่าข้อนี้ได้เท็จ จบ แต่มันตอบว่า มัน มันถามว่าข้อใดจริง แสดงว่าข้อหนึ่งผิด รู้เรื่องเนาะ เออ มีน้องตอบถูกกันหมดเลยเว้ย แต่ แต่ถ้าใครแบบว่ายังมึนๆงงๆไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวดูตามพี่ไปก่อน ข้อสอง ข้อสอง อ่า นี่นะ ข้อสอง ข้อสองน้องจับยัดเลย จับยัดเลย ฐานะ ฐานะ ซึ่งในส่วนของข้อสองเนี่ย P ได้จริง เออ เชื่อมด้วยก็ต่อเมื่อ และ P ก็เป็นจริง Q ก็เป็นเท็จ มันเป็นจริง เฮ้ย เมื่อกี้พี่บอกยังว่า พี่บอกยังว่าและเจอเท็จอะได้ใครนะ ได้เท็จทันที และเจอเท็จ และเจอเท็จตอบเท็จทันที แสดงว่าคนคนนี้ตอบเท็จทันที แล้วก็ดึงที่เหลือมาที่เป็นจริง แล้วก็ก็ต่อเมื่อ ก็ต่อเมื่อถ้าสองฝั่งไม่เหมือนกัน ตอบเท็จ ช้อยนี้ก็เท็จ ก็ยังไม่เจอช้อยที่ใช่ ไปนะไปนะ ถ้าเราเจอ choice ที่ใช่ปุ๊บพี่หยุดเลยนะ แล้วก็ที่เหลือฝากน้องด้วยแล้วกัน อ่า เจอ choice ที่ใช่ที่หยุดเลย choice ที่สามโอ้ยเราเรียงซิกแซกเลยเว้ย ซึ่งในเจ้า choice ที่สามเนี่ยแป๊บหนึ่งนะ P มันได้จริงเนาะ ขอเล่นหน่อยนะเขากำหนดมา อ๋อ ถ้าถ้ามีนิเสธอ่ะ น้องต้องทำนิเสธก่อนนะ เดี๋ยวน้องน้องหยุดดูพี่ก่อนนะ มันมีก็ต่อถ้าใครไม่ทันหยุดดูพี่ก่อนนะ มันมีก็ต่อเมื่อเนาะ แล้วก็ก้อนเนี้ย ถ้ามีนิเสธอ่ะ น้องต้องเล่นมันก่อน น้องต้องเล่นนิเสธก่อน แสดงว่าถ้า P อ่ะได้จริง เพราะฉะนั้นนิเสธ P ก็คือต้องตรงข้ามจริงอ่ะ มึงต้องเจ็ด เออ นิเสธ P ได้เจ็ด มันก็เลยเป็นเท็จและ Q Q ก็ได้เท็จทันไหม แล้วเราคุยกันแล้วว่า ถ้าและเจอเท็จเมื่อไหร่ เราตอบเท็จทันที ก้อนนี้ก็เท็จ แล้วข้างหน้าดึงลงมา มันก็เป็นจริงแล้วก็ก็ต่อเมื่อ แล้วก็ต่อเมื่อถ้าสองฝั่งตรงกันข้ามตอบเท็จทันทีเรียบร้อย ทันไหมทันไหมเอ่อข้อนี้ก็ไม่ใช่ แสดงว่าตรรกศาสตร์เนี่ยคือมันมันเป็นบทที่แทบไม่ค่อยมีการคำนวณเลย แล้วก็ถ้าน้องแบบจำพวกแบบแบบแบบจำตัวเด่นได้อะส่วนใหญ่จะเก็บได้หมดแล้วนะ อันนี้พี่เชียร์ให้เก็บแล้วนะอ่ะข้อสี่ข้อสี่ choice สี่ choice สี่ choice สี่ดูแป๊บนะ Q ได้เท็จ แล้วเชื่อมด้วยก็ต่อเมื่อ เฮ้ย นิเสธ P หามาแล้ว ได้เท็จ และก็เชื่อมด้วยหรือ แล้วก็ไอ้เจ้า Q ก็เป็นเท็จอ่ะนะ ซึ่งมันมันต้องเริ่มทำในวงเล็บก่อนดิ ใช่ไหม ต้องเริ่มทำในวงเล็บก่อน ก่อนเนี้ยก่อนเนี้ย เฮ้ย พี่ว่ามันคือตัวเด่น ตัวเด่นของหรืออะที่ที่เรามีการจดจำว่าถ้าเป็นเท็จหรือเท็จได้ใครนะ ได้เท็จ เพราะฉะนั้นก้อนนี้คือเท็จ แล้วดึงไอ้ไอ้กระบะข้างหน้ามา มันก็เป็นก็ต่อเมื่อแล้วก็เท็จ ซึ่งก็ต่อเมื่อสองฝั่งเหมือนกัน ตอบจริงทันที แสดงว่าข้อนี้ตอบจริงทันที เพราะฉะนั้น choice ที่ใช่สำหรับเราคือ choice ที่สี่นะครับ